สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนังสือที่ฉันอ่าน ที่จะพาคุณไปสำรวจโลกของความรู้และความเข้าใจ ในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลสำคัญทางการเมืองของกัมพูชาอีกท่านหนึ่ง นั่นคือ สมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้าน และนักการเมืองผู้มีบทบาทสำคัญ ในการผลักดันประชาธิปไตยในกัมพูชามาอย่างยาวนานครับ คุณอาจจะรู้จักท่านในฐานะผู้นำฝ่ายค้านที่มักจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล หรือผู้ที่ต้องลี้ภัยทางการเมืองอยู่บ่อยครั้ง แต่เชื่อหรือไม่ว่ายังมีอีก10เรื่องราวเกี่ยวกับสมรังสี ที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ และเราจะมาเปิดเผยให้คุณได้รู้ในวันนี้ รับรองว่าฟังจบแล้ว คุณจะมองบทบาทและความสำคัญของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย เรื่องที่ 1 การศึกษาและการทำงานในแวดวงการเงินระดับโลก ก่อนจะก้าวเข้าสู่สนามการเมือง สมรังสีมีพื้นเพการศึกษาและการทำงานที่น่าสนใจมากครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 มีนาคม พศ 2592 หรือคศ 1949 ในกรุงพนมเปญ และต้องลี้ภัยไปยังประเทศฝรั่งเศส ในช่วงที่เขมรแดงเรืองอำนาจ ท่านจบการศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ และการบริหารจัดการจากสถาบันที่มีชื่อเสียงในฝรั่งเศส และเคยทำงานในตำแหน่งสำคัญในภาคการเงิน เช่น ผู้จัดการธนาคารปาริบัสในปารีส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถและความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจของท่าน ก่อนจะหันมาทำงานเพื่อชาติ เรื่องที่ 2 เริ่มต้นบทบาททางการเมืองหลังสงครามกลางเมือง สมรังสีกลับมาสู่กัมพูชาในปีพศ 2334 หรือคศ 1991 หลังจากที่ข้อตกลงสันติภาพปารีสได้รับการลงนาม และเริ่มบทบาททางการเมืองอย่างเต็มตัว ท่านเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งพรรคฟุนซินเปก และได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในปีพศ 2333 หรือคศ 1993 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการเมืองอันยาวนานและเต็มไปด้วยความท้าทายในฐานะ ผู้ผลักดันการปฏิรูปและประชาธิปไตย เรื่องที่ 3 บทบาทในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังผู้ปฏิรูป ในช่วงสั้นๆ ในปีพศ 2394 หรือคศ 1994 สมรังสีได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ภายใต้รัฐบาลผสมในขณะนั้น และท่านได้พยายามริเริ่มโครงการปฏิรูปที่สำคัญหลายอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันและความไม่โปร่งใสในระบบเศรษฐกิจของกัมพูชา อย่างไรก็ตาม ความพยายามของท่านมักจะเผชิญกับอุปสรรคและแรงต้านจากผู้มีอำนาจ ซึ่งนำไปสู่การที่ท่านต้องถูกปลดจากตำแหน่งในเวลาต่อมา เรื่องที่ 4 การก่อตั้งพรรคฝ่ายค้านและสัญลักษณ์ของการต่อต้าน หลังจากถูกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรี สมรังสีได้ก่อตั้งพรรคชาติเขมร หรือเขมรเนชั่นพาร์ตี้ในปีพศ 2395 หรือคศ 1995 ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคสมรังสี หรือแซมแรงซีพาร์ตี้และต่อมาเป็นพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชา Cambodia National Rescue Party CNRP ร่วมกับนายกึมสุขา พรรคของท่านเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านรัฐบาล และเป็นปากเสียงให้กับประชาชนผู้ไม่เห็นด้วยกับการปกครองของพรรคประชาชนกัมพูชา ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของท่าน ในการผลักดันสร้างทางเลือกทางการเมืองให้กับประเทศ เรื่องที่ 5 การถูกดำเนินคดีและลี้ภัยทางการเมืองหลายครั้ง ตลอดเส้นทางการเมือง สมรังสีต้องเผชิญกับการถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย และต้องลี้ภัยออกนอกประเทศหลายครั้ง โดยส่วนใหญ่ เป็นคดีที่เกี่ยวกับการหมิ่นประมาท การปลุกปั่น หรือข้อหาทางการเมืองอื่น ๆ ซึ่งฝ่ายสนับสนุนมองว่าเป็นความพยายามของรัฐบาลที่จะสกัดกั้นบทบาททางการเมืองของท่าน การต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่นอกประเทศ ไม่ได้ทำให้ท่านลดละความพยายามในการเคลื่อนไหวทางการเมือง และยังคงเป็นที่จับตามองทั้งในและต่างประเทศ เรื่องที่ 6 การถือสัญชาติฝรั่งเศส และบทบาทในประชาคมระหว่างประเทศ สมรังสีถือสัญชาติฝรั่งเศสมาตั้งแต่ลี้ภัยไปฝรั่งเศส ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ท่านสามารถเคลื่อนไหวทางการเมืองจากนอกประเทศได้ และยังคงรักษาความสัมพันธ์กับประชาคมระหว่างประเทศได้ดี ท่านมักจะใช้เวทีโลกในการเรียกร้องความสนใจ และขอการสนับสนุนจากนานาชาติ ในประเด็นสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยในกัมพูชา ซึ่งทำให้บทบาทของท่านไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศเท่านั้น เรื่องที่ 7 อดีตคู่ปรับและพันธมิตรทางการเมืองกับสมเด็จฮุนเซน ความสัมพันธ์ระหว่างสมรังสีกับสมเด็จฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีผู้ทรงอิทธิพลของกัมพูชา ถือเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยเรื่องราว ทั้งการเป็นคู่ปรับทางการเมืองที่แข็งแกร่งและบางครั้งก็เคยมีการประนีประนอมหรือเป็นพันธมิตรกันชั่วคราว ในช่วงเวลาที่การเมืองกัมพูชาผันผวน ความสัมพันธ์นี้สะท้อนถึงการต่อสู้แย่งชิงอำนาจและการประนีประนอมทางการเมืองที่เกิดขึ้นในกัมพูชามาโดยตลอด เรื่องที่ 8 จุดยืนที่แข็งแกร่งต่ออิทธิพลต่างชาติ และประเด็นชายแดน สมรังสีมักจะมีจุดยืนที่แข็งแกร่งในการปกป้องอธิปไตยของกัมพูชา และมักจะวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของประเทศเพื่อนบ้าน หรืออิทธิพลต่างชาติที่ท่านมองว่าละเมิดอธิปไตยของกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นเขตแดนกับเวียดนามและไทย ซึ่งเป็นจุดยืนที่ทำให้ท่านได้รับความนิยมจากประชาชนบางส่วน ที่ต้องการเห็นการปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างถึงที่สุด เรื่องที่ 9 บทบาทในการเคลื่อนไหวการอภัยโทษและการนิรโทษกรรม ในหลายครั้งที่สมรังสีต้องลี้ภัย ออกนอกประเทศ การกลับเข้าประเทศของท่านมักจะเกิดขึ้นได้ด้วยพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ หรือการนิรโทษกรรมพิเศษ ซึ่งเป็นผลมาจากการประนีประนอมทางการเมือง หรือแรงกดดันจากนานาชาติ เหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนถึงพลวัตทางการเมืองที่ไม่แน่นอนในกัมพูชา และบทบาทของปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อสถานะของผู้นำฝ่ายค้าน เรื่องที่ 10 ความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ต่อการผลักดันประชาธิปไตย ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรค การถูกดำเนินคดี หรือการต้องลี้ภัยกี่ครั้ง สมรังสียังคงแสดงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ ในการผลักดันระบอบประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในกัมพูชา ท่านยังคงใช้ช่องทางต่างๆ ในการสื่อสารกับผู้สนับสนุนและประชาคมโลก เพื่อเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งที่เป็นธรรม การเคารพสิทธิเสรีภาพ และการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านยังคงเป็นบุคคลที่ได้รับความสนใจ และเป็นที่จับตาในเวทีการเมืองของกัมพูชามาจนถึงปัจจุบัน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ 10 เรื่องราวที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับสมรังสี อดีตผู้นำฝ่ายค้าน และนักการเมืองผู้มุ่งมั่นแห่งกัมพูชา หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะทำให้คุณมองเห็นมิติที่แตกต่างและลึกซึ้งยิ่งขึ้น ของบทบาทที่ท่านมีต่อประเทศกัมพูชา และภูมิทัศน์ทางการเมืองในภูมิภาคนี้ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหนังสือที่ฉันอ่าน เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ และหากคุณมีบุคคลสำคัญ หรือหัวข้อไหนที่น่าสนใจที่เราต้องนำเสนอเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ